กระชุ่มกระชวยมีสีสันอ่ะตัวนี้ก็คือมันก็เป็นผลดีต่อตัวแพรวด้วย มันก็เป็นผลดีต่อตัวน้องด้วย เป็นผลดีต่อองค์กรของแพรวเป็นผลดีต่อองค์กรของน้อง เพราะฉะนั้นมันไม่มีใคร <coughs> มาเกาะกระแสใคร แต่มันเป็นไปโดย อัตโนมัติ เป็นไปโดยกระแสโซเชียลที่แฟนคลับต้อนรับมากกว่า
ถูก แล้ว ถูก
อืม
แต่แต่สิ่งที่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 บางมุมอะไรเงี้ย บางทีเราอ่ะเราเราคิดเลยนะทุกคนบางทีเราอ่ะ แบบเราเป็นปัญหาหรือเปล่านะเพราะบางทีแบบเคยคิดแบบนี้นะแต่แต่ไม่มีความคิดแบบนี้นะเราก็มีคิดได้มันเป็นมันเป็นมุมของเราอ่ะ
อืม
จนผมก็มองว่าอ่าเคยบอกว่าแบบบางทีคอมเมนต์นะถึงบอกว่าการพิมพ์อะอยากให้เกียรติเขาผมเป็นผู้ชายอ่ะผมผมโอเคอยู่แล้วบางทีแบบ เขามีลูกอยู่แล้วเรามาตรงนู้นมาตรงนี้มาตรงนี้ ผมนั่งคิดนะเอ้าแล้ว แล้วคนเราอ่ะเขาจะมีความสุขในมุมของเขาเพิ่มขึ้นอีกมันไม่ได้หรอ มัน มันผิดด้วยหรอ มันก็คือในมุมของเขาเขาเป็นผู้นำอยู่แล้วเขาบริหารตรงเขาได้อยู่แล้วผมเข้ามาเนี่ยผมเข้ามาด้วยด้วยด้วยใจที่รู้สึกว่าเราทำงานด้วยกันได้ ในทุกทุกอย่างมันเป็นมุมมองของคนคิดในแต่ละบุคคล เราไม่สาสามารถรับปากได้ว่าเฮ้ยณตอนเนี้ย เราจะไม่เป็นอย่างนี้ อนาคตจะเป็นแบบนั้นเราไม่สามารถกำหนดมันได้เลยอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่เรากำหนดในแต่ละพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเราทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่มองในสิ่งที่มันทุกข์อยู่มองในสิ่งที่มันดีๆ ให้มันบวกขึ้น เราพูดยังไงก็จะปฏิบัติเราก็อยากให้มันเป็นแบบนั้น นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็หลายมุมมองนะครับ แล้วก็อยากให้แบบให้เกียรติตัวตัวตัวนางเอกด้วยเพราะเขาก็เป็นบอสของหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะไปพูดถึงพาดพิงถึง มือที่สามหรือใครก็แล้วแต่ไม่ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปพูดถึงนะครับพูดถึงแค่
กินได้
เราทำงานด้วยกันสองคนพูดถึงสองคนหนึ่ง
กินได้
ในตัวครอบครัวเขาอย่างเงี้ยไม่ต้องไปพาดพิงเลยนะผมบอกผมบอกเลยเพราะหนึ่ง อ่าผมรู้สึกว่าผมก็ให้เกียรติความเป็นพื้นที่เขา นะครับ บางทีเราเข้าใจเขาว่าถ้าเขามาอ่านอย่างเงี้ยเขาจะเสียใจขนาดไหนอะเราเป็นคนคนอื่นคนหนึ่งอะที่เราก็รู้สึกว่าเราหวังดีกับเขาเราใจกับเขาเราอ่านแล้วรู้สึกเลยแต่คุณพิมพ์แบบนี้มาแบบ ไอ้นี่เขามาอย่างนี้เขามีลูกแล้วเข้ามาทำไม ทุกคนครับมันไม่ได้วัดว่าคนเรา เคยเคยผิดพลาดตรงนี้มาคนเรา มีครอบครัวคนเรามีลูกคนเราเป็นลิเกมาแต่เคยมีเรื่องตอนมัธยม ทุกคนต่างนานา ถ้าเราไม่สามารถเอาปากกามาขีดได้ว่าเราจะไปเป็นแบบนี้หนึ่งสองสามมันไม่ได้เพราะเราไม่รู้เลยว่าแต่ละวันเราเจออะไรบ้างเพราะฉะนั้นแล้ว ปัจจุบันเรามาเจอกันเนี่ยเราทำให้มีความสุขไม่ได้มาเป็นบทกลอนหรือลิเกทั้งสิ้นนะอันนี้พูดตามความจริงยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่รักคนนี้ก็โฟกัสคนนี้ไม่ต้องไปด่าพาดพิงถึงใคร ถึงอย่างที่บอกครับถ้าเราเป็นผู้ชายเราเราคุยกันเป็นผู้หญิงเราคุยกันแต่ถ้ามันห้ามไม่ได้จริงๆก็ มองข้ามและทำให้ตัวเองมีความสุข แค่นั้นจบครับ คือถ้าจะว่าอะไรผมผมโอเคไม่ได้ปกป้องอ่ะไม่ได้อะไรนะครับแต่รู้สึกว่าให้เกียรติเขา อืมสงสงสารเขาครับ นั่นแหละแล้วก็สงสารตัวเองด้วยตอนเนี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนครับจบเพียงเท่านี้ครับเราเดินหน้าต่อแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับสำหรับวันนี้ที่ที่ที่ ซื้อบัตรวันที่เก้าวันนี้ให้ครูผมนะครับไม่ได้พูดผมไม่ได้มาพูดให้มันดู ชวนทุกคนดึงดูดแล้วมาซื้อบัตรผมนะผมพูดไหนๆไม่ต้องมานั่งพิมพ์อ่ะผมไม่ค่อยพิมพ์อ่ะผมไม่ถนัด ผมไม่มาถนัดพิมพ์แบบพิมพ์อ่ะถนัดคุยคุยเลย คุยเลยดีกว่าไลฟ์สดก็คือไลฟ์สดแบบนี้แหละ นะครับ
มีคนซื้อด้อมนั่นนะ
อาแต่ถ้าใครยังไม่เข้าด้อมอยากจะเข้าด้อมไปเติมเต็มนะครับบัตรเก้าเก้าเก้านะครับเราจะมีเบื้องหลังอะไรที่เราทำกันเป็นแบบความลับที่จะปล่อยที่หลังเราจะมีอยู่ในนั้นนะครับส่วนอีกด้อมหนึ่งครับเป็นด้อมแบบ เป็นด้อมที่ เอฟ ซี ตั้งมานะครับที่เคยเปิดมาไลฟ์ให้เราที่ซันไปรับเชิญที่ยโสธรนะครับ โดยกลุ่มนั้นก็มีมีสองกลุ่มนะครับมีสองกลุ่มสามารถเข้าได้นะครับแต่ถ้ากลุ่มที่ไลฟ์สดก็เป็นบ้าน เอส พี นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ สนับสนุนได้เร็วๆนี้ถ้าจะดูเร็วๆนี้ที่ซันไปรับเชิญนางเอกเหมือนเดิมก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านาริตะไลฟ์นะครับนาริตะไลฟ์ไปสนับสนุนกันนะครับไปอยู่สามวันเลยอยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนวันที่เก้า ซันสำหรับในค่ำคืนนี้แต่วินาทีนี้นะที่เราไลฟ์เนี่ยก็หนึ่งร้อยบาทเฉพาะวันนี้นะครับแต่ถ้าสมมติตอบไม่ได้จริงๆแล้วมันข้ามคืนเราจะดูเวลาเป็นหลักว่าทุกคนส่งมานะครับแต่ทุกคนได้ลิงก์ทุกคนแน่นอนนะครับแต่รอแป๊บนึง รอแป๊บเดียวทุกคน
ทุกคนใครยังใครอยากเข้าด้อมนะก็อุ๊ยเราไม่อืมจะค่อยว่ากันด้อมค่อยค่อยค่อยไลฟ์กันอีกทีว่าอะไรยังไงแต่ว่าเดี๋ยวปฏิทินเดี๋ยวเราจะมานั่ง เซ็นให้นะคะ น่าจะได้ส่งหลังปีใหม่นะคะทุกคนขอขออภัยด้วย
โอ้ยยังไม่ส่งใช่ไหม
น้องเซ็นเขาอยากให้เราเซ็นอะ
ได้ได้เนี่ยเดี๋ยว
ดูเต็มลังเลย
ได้เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็นั่งเซ็นก็ได้
สี่ร้อยกว่า เออเฮ้ยเราไปไลฟ์เราไปไลฟ์ในด้อมสักครู่เนาะ
แล้วเดี๋ยวซันก็ซันก็กลับ
ไลฟ์ในด้อมสักครู่ดีกว่า
ได้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวลงวันนี้เราก็ใครที่อยู่ในในด้อม เอส พี นะครับเดี๋ยวไปเจอในด้อม
จะไลฟ์ในด้อมนะจะจะให้จะให้ดูให้เอกเอ่อส่งลิงก์อนุมัติเองนะ ส่งลิงก์ไอไอเนี่ยดูว่าเขาเขาทำยังไงเขาคุยกับแฟนคลับยังไงเวลาที่แบบ
ได้แล้ว
แฟนคลับซื้อตั๋วลิเกเขาอ่ะ
แล้วครั้งแรกด้วยครั้งแรกด้วย
เออ เขาด้อมเด้อจ้า เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเม่นให้ก่อนฮะมีผู้ใดอยากเขาด้อมเดี๋ยวไปเม่นให้ก่อนเด้อผู้ใด ท่านกับท่าน
ไอ้น้องซื้อมาเหรอ
ทุกคนไอ ใช่เขาซื้อมา ไอ ไอ้ด้อมเนาะด้อมนี่คือยังไงใช่ไหมทุกคนเห็น คือเราเราจะจอยกันค่ะทุกคน มีอะไรเราแบ่งกัน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคือเราจะเราจะแบ่งกันแบ่งปันกันตลอด นี่ใครอยากเข้าด้อมนะเดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ไลฟ์ในด้อมดีกว่า คุยอะไรสนุกสนุกกับแฟนคลับในในด้อม
เมื่อคืนทุกคนจอยไหมผมจอยมากเมื่อคืนขำพี่เดเด้มากเลยนะ ขำจริงๆแล้วเล่นกับลิเกทางนั้นอะขำอะ
พี่น้องคอยคำคำนี้ไหม
คือทีมงานลิเกอยู่แล้วเขามีศักยภาพแล้วทางทางพี่เทพบุตรอ่ะเออแล้วพี่เดเด้ไปอีกอ่ะพี่เด้คือได้ทุกมุมจริง พี่เบนแบบโอ้พี่เดเด้ในสุดอ่ะ ขำทุกคนเล่นไปก็ขำ
ใครอยู่ใครอยู่ในด้อมบ้างนะคะเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันในด้อม เวลาเราคุยเราไลฟ์ในด้อมเนี่ยมันมันสนุกเนาะ มันสนุกยังไงรู้ไหมคะมันรู้รู้สึกว่ามัน
ไม่มีแต่คนที่ เหมือนเราคัดกรองอ่ะ
มันไม่มันไม่มีใครที่อ่าใช่
คนคนนอกเข้าไม่ได้คนนอกเข้าไม่ได้
มันไม่มีใครมาคอมเมนต์กวนอ่ะเออมันมันสนุกตรงที่แบบว่าชงกันเองอ่ะชง
แล้ว แล้วมีด้วยนะบางทีอ่ะคนที่รักเราอ่ะเราบอกว่าทุกคนอย่าอัดคลิปนะไม่มีใครอัดคลิปเลยนะมีแต่แคปรูปพอแคปรูปคนที่ไม่หวังดีก็เอารูปคนที่เขารักเราไปลงไปงั้นนี่คุณเนี่ยพิเศษเลยนะ <laughs> คุณไม่ได้เข้าบัตรไปอ่ะแต่คุณเนี่ยรักรูปเขาเอาไปว่าเพราะผมอีก
อ่า อืม
อันเนี้ยคุณก็พิเศษสุดเลยนะ
อืม
แต่ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็สนับสนุนเราอีกแบบนึง
อืม ล่าสุดซื้อทั้งสองซื้อทั้งลิเกวันที่เก้าซื้อทั้งงานพรุ่งนี้ เออ
ขอบคุณมากนะทุกคนที่
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนเราไม่มีอะไรจริงๆที่เราเราแค่เราต้องพัฒนาเราแล้วก็
อืม
ให้ความสำคัญให้ความสุขเขา รับรับฟังทุกๆคนแต่แค่คอมเมนต์เราอาจจะไม่ได้อ่านทุกๆคนนะครับ
อ่า โอ้ม่วนหลายหัวจนเจ็บท้องอ่ะเดี๋ยวแพรจะมีคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะที่ใครอยากเข้าด้อมนะดูดูคอมเมนต์แพรนะมันขึ้นไหมพัฒนาตัวรักษานะคะ ตัวนี้เนาะ รอค่ะด้อม เอส